แนะนำแขกรับเชิญพิเศษ อากาเซ่กรี๊ดสุดเสียง คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรก แบมแบม เปิดตัวเกสต์คนพิเศษหนึ่งในสมาชิก ก็เจ็ด สมฐานะดินแดนมีหลวง เมื่อไอดอลชื่อดังแบมแบมกันพิมุก ภูวกุล หรือแบมแบมก็อตเจ็ดจัดงานแถลงข่าว World Tour คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกกับงาน สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ แบมแบม The หนึ่ง เอส ที World Tour Area ห้าสิบสอง in Bangkok วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม หกสิบหก ที่ลานอีเดน ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์แบบจัดเต็มทำเอาเหล่าอากาเซ่ ชื่อกลุ่มแฟนคลับ ที่มาปักหลักเฝ้ารอตั้งแต่ช่วงเช้า ได้ใจฟูไปตามๆกันทั้งนี้หนุ่มแบมแบมได้เล่าถึงที่มาของธีมคอนเสิร์ต Area ห้าสิบสอง นั้น มาจาก Area ห้าสิบเอ็ด ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาที่หลายคนคิดว่ามีเอเลี่ยน หรือ ยู เอฟ โอ ในพื้นที่นั้นแล้วความชอบจักรวาลเลยเอาชื่อมาเปลี่ยนรวมกับวันเกิด สอง พฤษภาคมกลายเป็น Area ห้าสิบสอง พร้อมถามแฟนๆที่จะเข้ามาใน Area นี้ว่าพร้อมที่จะเป็นเอเลี่ยนกันหรือยัง ซึ่งแฟนๆก็ส่งเสียงกรี๊ดตอบรับคำชวนกันอย่างเต็มที่ ในส่วนของการเลือกจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้ที่สเตเดียมนั้นแบมแบมเผยว่าแม้จะแอบกดดันไม่น้อยแต่ก็เพราะได้รับแรงใจ และการ support จากแฟนๆรวมถึงมีการจัดผังเวทีและสิทธิพิเศษ ให้กับอากาเซ่อย่างเต็มที่ ส่วนสนามราชมังคลากีฬาสถานที่แฟนๆถามหานั้น อยากเก็บให้เป็นที่แรกของก็อตเจ็ดและขอลองชิมลางจัดแบบ outdoor ในคอนเสิร์ตครั้งนี้ของตัวเองก่อน นอกจากนี้แบมแบมยังได้เปิดตัวแขกรับเชิญคนพิเศษ ที่จะมาร่วมโชว์ด้วยก็คือมาร์คต้วนอีกหนึ่ง สมาชิกวงก็อตเจ็ดที่ทำเอาอากาเซ่ในงานกริสนันเลยทีเดียวก่อนจะปิดท้าย ด้วยความน่ารักสไตล์แบมแบมกับท่าโพสห้าช็อตเอาใจทั้งทีมพี่สาวทีมแฟนทีมแม่ทีมอากาเซ่และสื่อมวลชน สำหรับงานคอนเสิร์ต สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ แบมแบม The หนึ่ง เอส ที World Tour Area ห้าสิบสอง in Bangkok จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาที่ Thunderdome Stadium Thunderdome Stadium เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา พร้อมเปิดสนามรบสู่วันเปิดขายบัตรพร้อมกันแล้ว ในวันอาทิตย์ที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบ นาฬิกาเป็นต้นไปผ่านทางไทยทิคเก็ตเมอร์ทุกสาขาหรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม และ call center ศูนย์ สอง สอง หก สอง สาม สี่ ห้า หก ราคาบัตร Area ห้าสิบสอง แพ็กเกจ เก้าพันเจ็ดร้อย บาท บัตรยืน วี ไอ พี Gold Area แพ็กเกจ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท บัตรยืนน ห้าพันเก้าร้อย บัตรยืน สี่พันเก้าร้อย บัตรยืนและบัตรนั่ง สามพันเก้าร้อย สองพันเก้าร้อย และ สองพันห้าร้อย บาท บัตรนั่ง อากาเซ่ฟิตร่างกายให้พร้อมแล้วมาร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ด้วยกัน